สวัสดีครับผมไอยุทธขาครับผมวันนี้ผมมีของดีมานำเสนอนะครับผมรถคันนี้ Toyota Soluna Vios ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ อดีตเจ้าของนะครับอดีตรถคันนี้นะครับเป็นไฮโซนะครับอยู่ในย่านสาทรนะครับผมเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการนะครับอยู่ในย่านสาทรนะครับผมนี่นะครับ คุณลุงเจ้าของเดิมนะครับผมโอนชื่อให้ลูกนะครับผมให้ลูกแท้ๆเลยนะครับมีประวัติชัดเจนมีรูปถ่ายที่เราไปซื้อนะครับผม นะครับคันนี้นะฮะ เขาใช้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับผมนี่นะครับคุณลุงนะครับดูแลรถอย่างดีนะครับผม ตอนนี้แกเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับหมายถึงว่ารถไฟฟ้าคือรถใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ก็เลยแบ่งมาให้เราใช้งานกันนะครับเมื่อวานโทรตามผมนะครับบอกว่าหนุ่ม ไอ้เป็น FC ในช่อง YouTube ช่วยไปดูรถลุงหน่อยลุงอยากแบ่งไปให้ เพื่อนๆ FC ช่องเองเอาไปใช้งานผมก็เลยจัดให้นะครับผมตามคำขอของ FC นะครับผม นี่นะครับ ไม่เคยซื้อรถกันนะครับ แต่มีรถก็อยากขายให้เรานะครับอยากให้แบ่งปันเพื่อนๆนะครับคันนี้ดูแลดีมากนะครับกับ TOYOTA VIOS นะครับผมตัว S นะครับตัวท็อปสุด ดิสเบรก4ล้อภายในเป็นดำนะครับไมดิจิตอลมีแอร์แบ็กนะครับและที่สำคัญตกแต่งมาทั้งคันนะครับสเกิร์ตรอบคันใส่ล้อ D1 Spec มาให้นะครับผมขอบ 17 นะครับนี่นะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับผม ภายในเป็นสีดำนะครับเดิมจากโรงงานนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเป็นลายพิเศษสำหรับตัว S เท่านั้นนะครับตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับตัว S นี่นะครับ Vios รุ่นนี้นะครับถ้าเป็นตัว S ก็จะมีไมค์ดิจิตอลนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเป็น Airbag นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับขึ้นลงได้ครบนะครับปรับข้างไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะฮะ คันนี้นะครับวิ่งมาแค่ 220,000 กว่ากิโลนะครับผม วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะครับ 220,000 กว่ากิโลไม่เยอะนะครับเฉลี่ยกับอายุรถประมาณปีละ10,000 โลนะครับ เฉลี่ยเป็นรายวันก็วันละ30 กิโลนี่ถือว่าน้อยมากนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับผม รถเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมทุกจุดอยู่ครบนะครับออกจากศูนย์เคมอเตอร์มานะครับผม นี่นะฮะน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะ ด้านล่างก็มียางอะไหล่นะครับนี่นะครับ แม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับมีครบทุกอย่างนะครับซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะฮะ คุณลุงบอกว่า ฝากไอซ์เป็นสื่อกลางในการนำไปให้ FC ของไอซ์ได้ไปใช้งานกันนะครับผมแกดูแลอย่างดีแกเสียดายนะครับซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับกุญแจแบบเป็นรีโมทจากโรงงานนะครับมีให้2ชุดนะครับครบนะฮะ นี่นะครับ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับนี่นะฮะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ คานเคินเดิมเลยนะครับซอกเซิร์กเดิมนะครับ เครื่องนิ่งเงียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนี่นะครับ FC บางท่านบอกว่าดึงก้านชักวัดน้ำมันเครื่องมาแล้วมีไอไหมไม่มีนะครับเนี่ยดึงให้ดูเลยนะครับผม เขาขอกันมานะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ผมลืมบอกตรงนี้นะครับเป็นฟิล์มนะครับฟิล์มเสื่อมอายุตามการใช้งานนะครับจอดตากแดดฟิล์มก็จะเสื่อมอายุไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคันนะครับสำหรับฟิล์มคันนี้เดี๋ยวจะติดเป็นเบอร์40 60ให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับผมภายในสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่มีกลิ่นของพวกกลิ่นอับบุหรี่นะครับบางท่าน FC ถามมาว่ารถมีกลิ่นบุหรี่ไหมคันนี้ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ทุกคันที่เราไปซื้อมาก็ไม่มีนะครับเพราะว่าลูกค้านิสัยดีนะครับไม่สูบบุหรี่ในรถนะฮะ นี่นะครับแท่นเครื่องนิ่งเงียบนะครับผมคันนี้ผมขับมาจากสาทรนะครับมาสู่พุทธมณฑลสาย2นะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก40กว่ากิโลนะครับก็ไร้ปัญหาความร้อนนะครับไฟเครื่องอะไรก็ไม่มีโชว์นะครับทุกอย่างก็ใช้งานได้ดีนะครับผมนี่นะฮะสำหรับคันนี้นะครับราคาสงวนนะครับลุงเขาบอกว่าให้ตั้งแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับไม่ได้ให้เอากำไรอะไรมากมายผมเปิดให้เลยครับ 119,000 บาท 119,000 บาทเอาเท่านี้เลยนะครับผมขอสงวนราคานี้เลยนะครับราคา ลดได้นิดหน่อยนะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งสไลด์ออนหรือเทรลเลอร์เหมือนเคยนะครับผม นี่นะครับ ไม่แพงนะครับสำหรับรถ Vios นะครับผมที่อื่นอาจจะมี 8-9 หมื่นแสนต้นๆเราก็ราคานี้นะครับ FC ขอมาราคาไหนจัดไปราคานั้นครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับสำหรับรถประวัติดีแบบนี้นะครับแล้วก็ Vios เป็นรถที่นิยมอึดถึกทนนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆนะครับเข้ามหาลัยก็เอาไปเป็นรถคันแรกไปเป็นรถหัดขับได้นะครับขับไปลงขับไปเรียนนะครับอึดถึกทนประหยัดและที่สำคัญมันไม่จุกจิกนะครับผมหรือใครที่อยากเอาไปใช้ต่างจังหวัดก็โตโยต้ารู้กันดีนะครับอะไรหาง่ายนะครับไม่จุกจิกอึดถึกและทนมากๆนะครับสำหรับใครที่หาใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนเหมือนเคยนะครับหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับนี่นะฮะใครไม่สามารถมาดูได้ก็พาวิดีโอคอลดูได้หรือใครจะมาดูพาเพื่อนพาช่างพาคนรู้จักพาคนที่เกี่ยวข้องเรื่องรถที่ดูรถเป็นมาดูได้เลยนะครับรถสภาพดีนะครับคันนี้ผมให้เกรดเลย1ใน100นะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Toyota Suna Vios 1.5 ตัว S ตัวท็อปสุดไมล์น้อยประวัติดีอดีตเป็นอดีตอยู่ในถิ่นฐานที่หรูหราไฮโซนะครับในย่านสาทรนะครับผมนี่นะฮะที่ดินตรงนั้นแพงมากแล้วคันนี้นะครับเป็นลูกคุณหนูมาก่อนนะครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ